ไม่เล่นโทรศัพท์เลยจ้ะ2-3 วันนี้อาจารย์ไม่จับโทรศัพท์เลยจ้ะไม่จับอะไรทั้งนั้นนอนพักอย่างเดียวจ้ะทุกคน
ไม่ได้มาขอขมาฉันนะจะเปลี่ยนนะ ไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนรับกรรมไปก่อน สำนึกได้ทีไรก็ไปนั่นแหละยุพุทธทำให้ฉันบอกว่า ไปกราบขอขมาสิ ไอเบียร์ บาเบีย หรือปักเบียได้ วจีกรรมกำลังสำแดงผล บาเบีย คนตื้นธรรม ที่ไม่มาเข้าคอร์สพูดในการก่อนนะก็น่าจะไปเข้าคุก ที่ไม่มาทำการขอเข้ามา พระมหาอุเทนปัญญาปริทัศน์ที่กล่าวก้าวร่วงจุ้งจาก ในเมื่อปีก่อนล่วงมาจนกระทั่งถึงปีนี้ ต้นปี ก็น่าจะไปเข้าแอดมิดในโรงพยาบาล ฉันก็อยากจะให้เธอหายอยู่เหมือนกันละเบีย เอ้ยต่อไปจะได้ตั้งอยู่ในความสำรวมระวัง แต่ว่าก็ยังไม่ เป็นไรเอาไว้ก่อน
มีคนพิมพ์ว่าเชื่อว่าอาจารย์กำลังนั่งขำอยู่
ทีไรก็ไปนั่นแหละยุพุทธ
ขำจริง
จริง
ฉันบอกว่า ไปกราบขอขมาสิ
ไม่รู้สึกโกรธเขาเลยแม้แต่นิดเดียวรู้สึกขำ และยิ่งที่พระอาจารย์มหาวัฒนาตัดคลิปอ่ะ โอ้ความพยาบาทท่านเนาะ
คือเหมือนท่านไปอยู่แถวเขาเรียกว่าอะไรนะสมุทรสาครมากหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับอาจารย์ เหมือนไปอยู่แถวสมุทรสาครมากอ่ะคนตื้นทำเหมือน เหมือน
ไม่แล้วที่งงคือทำไมเขาต้องให้เราไปขอขมาอาจารย์ขอขมาเขาไปแล้วนะ
ครับ
ขอขมาไปแล้วขอขมาแบบขอขมาของตัวเองอะเนาะ
ครับ
ส่วนท่านจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยมันไม่ใช่เรื่องของเราใช่ไหมล่ะ
ครับ
ท่านจะให้หรือไม่ให้มันเป็นเรื่องของท่านไม่เกี่ยวกับเรา แล้วทำไมจะต้องมาแบบไปขอขมาถ้าเราต้องให้ท่านรับรู้เหรอใช่ป่ะ
ครับ
ท่านจะรู้ไม่รู้มันไม่เกี่ยวกับท่านนี่มันเป็นกรรมเราเนี่ยเราก็ทำของเราท่านมาขอขมาเราบ้างหรือยังล่ะ
ครับ
ที่จับจ้วงล่วงเกินเราอะหรือเป็นพระเลยมีสิทธิ์จับจ้วงล่วงเกินเราได้ อย่าลืมนะแต่ละคำที่พูดออกมาแต่ละคำอะ ไอ้นะไม่เข้าคอร์สก็เข้าคุกอะ
ครับ
นี่มันข้อความ ที่พระไม่ควรจะพูดหรือเปล่าคำถามอะ
ครับ
พระพูดได้ยังไงอะเหมือนแบบ อะไรวะหมิ่นประมาทเหรอเขาเรียกว่าข้อความอะไร
ครับ
เหมือนสาปแช่งอะ
ครับครับ
ไม่ไปขอขมาก็ไปเข้าคุกซะ
ครับ
แล้วจะไปเข้าคุกเรื่องอะไรคำถาม ไปทำอะไรให้พระเหรอทำไมถึงต้องเข้าคุก ทุกวันนี้คนพยายามจะพาเข้าคุกตลอดเวลาไม่เห็นมีใครพาเข้าได้สักคนไม่ต้องไปเข้าหรอกเข้าเองอยู่แล้วเดี๋ยวก็มีใบบรรยาที่คุกอีก เนี่ยเรือนจำมีนบุรีเรือนจำธัญบุรีอะไรนะ
ทนฝั่ง
ธนบุรีอย่างเงี้ย
พิเศษทนครับ
พิเศษธนเนี่ยเขาติดต่อมาอีกเพียบเลยจากกรมราชทัณฑ์มันอ่ะ อีบาน เข้าอยู่แล้วเข้าไปสอนธรรมะ รู้แต่ละไม่ได้เห็นเนาะมันเห็นชัดๆเลยเนาะ เหตุการณ์อย่างเหตุการณ์ของวัดนาป่าพงครั้งนี้นะทำให้รู้เลยว่าคนเนี่ย รู้ เต็มไปหมดเลยแต่ละกันไม่ได้สักคนหนึ่งซ้ำเติมดูถูกเหยียดหยามใส่ร้ายป้ายสี พูดแต่สิ่งที่ไม่จริงโจษจันกัน โอ้หลายเรื่องหลายอย่างหลายประการ มันน่าแปลกใจว่าทำไม คนพุทธเรามันถึงได้ซ้ำเติมอย่างตอนเนี้ย อาจารย์ป่วยเข้าโรงพยาบาล คนก็มาค่อนแขวะ บางคนก็เอากูไปพยากรณ์ทำนายทายทัก อะไรนะ จะตายด้วยตายโหงตายหาไม่ตายดีถ้าไม่ตายแบบนั้นก็ติดเตียง
ครับ
ตลอดชีวิต
แต่
หาช่วงเวลาในการดูถูกเหยียดหยามคนอื่นแล้วก็อ้างว่าพูดไปตามดวง มีคนศึกษาธรรมะที่ไหนไปเชื่อเรื่องดวงชะตา มันตลก
โดน
สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมอ่ะ
โดนของมีคมมาครับ
โดนของมีคมอย่างเงี้ย แล้วบอกว่าจะต้องติดคุกติดตารางจะต้องอะไรโอ้ ทำไมมันรู้ ชีวิตคนอื่นเก่งเหลือเกินแต่ไม่เคยรู้ชีวิตตัวเอง พยากรณ์เก่ง มันไร้สาระแค่เรื่องกรรมง่ายๆยังไม่เข้าใจด้วยซ้ำ มันจะเที่ยวไปสอนใครได้แค่กรรมง่ายๆแค่นี้ยังฟังไม่เข้าใจ ว่าทุกอย่างมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นต้นกำเนิดมีกรรมเป็นที่ตั้งอาศัยใครทำอะไรไว้ต้องได้รับผล แต่มาไปจับแพะชนแกะ อย่างพระอาจารย์เมื่อกี้เนี่ยก็บอกเลยนะมาหาเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าที่อาจารย์ป่วยเข้าแอดมิทโรงพยาบาลเพราะว่าไปทำกรรมกับเขาไว้ เนี่ยมันโคตรตลกเลย มันตลกอ่ะเหมือนแบบสมมติถ้าวันนี้กูเป็นโรคไตอ่ะเนี่ยเขาทำกรรมกับท่านไว้ ไปจับจ้วงล่วงเกินท่านไว้เลยเป็นไต กูเป็นไตเพราะแดกเค็มจ้ะ โอ้ยตาย เป็นเบาหวานเพราะแดกน้ำตาลจ้ะไม่ใช่เพราะไปด่าใคร บางคนก็บอกว่านะด่าคนอื่นไว้เยอะได้เวลาการรับผลแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
มันเกี่ยวอะไร กูงง นี่กูยังด่าได้นะกูบอกให้นะ อย่าลืมกดซื้อของในตะกร้าเวลา
ตะกร้าตะกร้าตะกร้า
ช่วยกูขายของด้วยกูไม่มีปัญญาขายเองนะช่วงเวลานี้ ใครขายก็ฝากอุดหนุนกับเขาด้วยช่วยกันซื้อหน่อยไม่งั้นไม่มีรายได้
มีคน
เงินหดเงินหายไปทุกๆวัน เสียโอกาสขายไปเป็นอาทิตย์ สังคมมันแปลกประหลาดมากมันซ้ำเติมคนป่วยคนไข้กูงงมากเลย แทนที่จะเห็นใจเขาให้กำลังใจเขาที่เขาป่วยเจ็บได้ไข้มันกลับมาดูถูกเหยียดหยามสะใจ กับการเจ็บป่วยได้ไข้ของคน มันตลก เห็นความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายของคนในยุคปัจจุบันแล้วมันน่ากลัวจริงๆว่ะ มันน่ากลัวกูว่ากูไปอยู่กับสัตว์เดรัจฉานในป่า ยังดีสักกว่า ยังดีสักกว่ามาเจอคนแบบ ในสังคมที่เป็นพฤติกรรมมีแต่การอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเกลียดชังกัน แล้วถ้าไม่เอาธรรมะออกมาบอกมาสอนกันแบบนี้อีกหน่อยสังคมมันจะเป็นยังไงว่ากูยังคิด รู้หมดแต่ละไม่ได้กับสักคนหนึ่ง ศึกษาธรรมะเต็มจริงจังมากแต่ถึงเวลาเจอเหตุปัจจัยจริงๆกับ แก้ไขตัวเองไม่ได้ มันน่าสลด มันไม่ใช่ว่าสลดสังเวชนะมันต้องใช้คำว่าสลดหดหู่
<laughs> สวัสดีครับ
มันน่า อิจฉาละอาใจกับคน แล้วที่น่ากลัวที่สุดคือคนที่ปฏิบัติธรรมเป็นพระวิปัสสนาญาณ คนที่รู้ตัวเองบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ศึกษาพระไตรปิฎกอย่างรอบคอบรอบด้าน แต่กลับกลายเป็นมาดูถูกเหยียดหยามค่อนแขวะชาวบ้าน ทำร้ายทิ่มแทงคนอื่นด้วยวาจาแห่งหอกปาก แม้กระทั่งเขาเจ็บป่วยได้ไข้อยู่ก็ออกมาซ้ำเติมทั้งที่ตอนนี้กูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะแค่ป่วยมึงดูแล้วกันเขายังซ้ำกูขนาดนี้อ่ะแค่ป่วยนะ แล้วมึงคิดดูว่าถ้าวันหนึ่งกูเหยียบอะไรพลาดขึ้นมา โอ้ยกูไม่ตายคาที่เลยนะเนี่ย แม้แต่โรงพยาบาลกูคงยังไม่ได้เข้าหรอกกูว่า บางคนมีค่อนแขวะกูนั่นแล้วนะเนี่ยเข้าโรงพยาบาลเหมือนหมอบีเลยป่วย เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ติดคุก กูก็งงแล้วกูจะติดคุกเรื่องอะไรวะเนี่ย กูป่วยเข้าใจได้แต่ติดคุกเนี่ยกูจะติดเรื่องอะไรก่อนกูยังไม่มีคดีความเลย มีแต่กล่าวโทษเนี่ยที่กูยังแก้ไขอยู่เนี่ยถ้าแก้ มาได้ก็จะเป็นคดีความแน่นอนทีนี้ กูงงแล้วเกิดมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันเป็นกันแบบนั้นบางคนก็บอกว่าเนี่ยถ้าบวชปุ๊บหายเลย กูป่วยอยู่กูจะบวชยังไงสันดาน กว่ากูจะไปบวชกูหายก่อนแล้วล่ะ รอกูบวชไอ้ห่า กว่าจะติดต่ออุปัชฌาย์ได้กว่าจะติดต่อผู้สวดกว่าจะติดต่อพระนั่งอันดับกว่าจะได้วันเวลาในการบวชกูหายก่อนแล้วหายก่อนบวชอีก มึงก็คิดกลับไปได้ ในพวกประเทศไทยเราคนงมงายไร้สาระมันเยอะ มันจับแพะชนแกะเก่งนี่แหละความโง่ของคนในโลกความไม่มีความฉลาด ไม่มีปัญญาในการพินิจพิจารณาตามหลักความเป็นจริงว่ากรรมมันเกิดแต่เหตุเหตุแบบไหนผลย่อมมาแบบนั้นไม่ใช่ว่าไปจับแพะชนแกะกันเอาเอง เนี่ยเกิดจากรับปากว่าจะบวชแต่ไม่บวชก็เลยป่วยไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย มันตลกกูป่วยแต่มีเหตุเหตุเกิดอะไรอะก็กูทำงานลากยาวมา สะสมมาตลอดไม่หยุดทำงานเลยนอนก็น้อยกินก็น้อย ออกงานไม่หยุดไม่หย่อนไหนจะทำยังไงกูก็ไม่หยุดเนี่ย จริงถ้ากูไม่ปวดหัวกูไม่หยุดหรอกแค่เส้นเสียงอักเสบเนี่ยกูชิวๆมากเวลาหยุดปวดก็ยังมีอาการเวียนหัว เวียนหัวตลอดเวลาจะอาเจียน เป็นมาตั้งแต่วันที่เข้าโรงพยาบาลวันแรก ก่อนเข้าโรงพยาบาลวันหนึ่งเป็นมานี่เป็นมากี่วันละ5 วันแล้วเนี่ย
ครับ
เป็นมา5 วันอยู่โรงพยาบาลมา4 วัน มันปวดมากมันปวดทรมานแล้วมันยาหมดฤทธิ์ก็ปวดอีกมันเหมือนมันปวดตลอด24ชั่วโมงอ่ะแต่ที่ไม่ปวดคือเวลาที่เรากินยากดมันไว้ เวลายาหมดฤทธิ์ปวดอีกยาหมดฤทธิ์ปวดอีกเป็นอย่างนี้ต่อแล้วจนถึงเนี้ยมันเป็นเรา แล้วก็พระอืดพระอม ปรากฏว่าพอเวลาเมื่อคืนนี้อ้วกเลย รอบแรกออกมาเป็นข้าวเลยข้าวที่กินได้แต่เช้าอ่ะแล้วมันไม่ย่อยอ่ะเป็นเม็ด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 ออกมาเลยอ่ะก็ยังงงอยู่ตายหาแล้วเราอ้วกตอนประมาณกี่โมงวะ 3 ทุ่มครึ่งมั้ง
ครับ
ทำไมมันถึงได้เป็นเม็ดขนาดนั้นตั้งแต่เช้า อ้วกเสร็จปุ๊บเรียกหมอมาพยาบาลมาพยาบาลก็มานู่นนี่นั่นถามนิดหน่อยเก็บขยะอ้วกไปแล้วก็ออกไป อีกไม่เกิน5 นาทีอ้วกอีกรอบนึงทีนี้มีแต่น้ำอย่างเดียวเลย